ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG Esport แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว
ครับและมุมนี้บีเฟนไหลมาเจอเดเจแล้วแล้วบอสเซนตัดเลียวซบได้ซบแรกของเพอร์เพิลมูนครับผม
3 คนของบีเฟรนนะเจเนอเรลเกมมิ่งคนเดียวโปะสโมกไปก่อนแล้วเรียบร้อยเลยฮะเป็นแฟกครับผมเก็บเจเนอเรลเกมมิ่งไป หายไปอีกหนึ่งครับลูซิดดรีม
ทีมถอยรถมามุมนี้โดนสเปรย์ฟรีโอ้โรเต็ดไม่มี damage เข้าคนแล้วติดหัวไปหนึ่งนัดสุดท้ายเลยแต่เจอาร์ครับผมสเปรย์เก็บหนึ่งได้ธนวัฒน์ไปเก็บสวิตตี้น็อกดาวน์ลงไปอิลูมิเนตมังซีโซมีปัญหาและเลลิกเฮชอใส่ดีเคแถมโรเตเจอาร์จากแดนเจอร์เอและโอมเก็บดีเคเอาเกม
เคาะไปเคาะไปแบบนี้แต่ว่ายังไม่ได้ครับผมโอ้บูโตนบีบมาด้วยแอตแทกของเรามีปัญหาแล้วครับผมเลนเจอร์เอกับเช็คซิ่งครับผมไปได้แจ็คล็อกกับสปาร์เกอร์ครับผม2 kill ติดๆเลยฮะตรงนี้โอเคไซเกอร์ครับผมแล้วสวีทเจอบูโซนบีบไปโอ้โหเคาะยาวๆเคาะฟรีๆโอ้เรียบร้อยเลยครับผมตรงนี้ฮะแล้วบีลีมาแจมเหมือนกันครับโนอาด้าน็อกดาวน์ลงมาแจมผมไม่ได้ฮอมโบย่าครับผมหรือเปล่าครับเจเยอร์ไปประคองในเพโซนก่อนแล้วสเปย์ไปลีออนแซดคิวครับผมได้ไหมตีมาจอนได้ลอนซาโตนครับผม
โอ้โห
โอ้โหอาร์โมรี่เกมมิ่งก็มีปัญหาเหมือนกันครับกลางวงนี่ไง FW เดินมาโดนเทไปหนึ่งเหมือนกันครับโอ้
ชิมินบุรีบานาน่าวันได้คิวมาเป็นแอตเทลเราเจมส์ครับโยชิไหลตายไปติ๊กแซกได้คิวมาเป็นจัดโมเมนต์แล้วบิลลี่โดนเก็บโดยเป็ดได้11 คิวไปแล้วครับโตโยไทเกอร์เจเยอร์ดันมาไบเนตอยู่ในควันอยู่ข้างในควันหลังแล้วยิงฟรีสปอร์ตได้มาเหมือนกันครับเจเยอร์เพิ่มหูจบอันดับที่9ครับผม
โตเกียวไซเกอร์จบอันดับที่ 6 ไปครับ
และไอ้ไมเชสกำลังจะทำครับแต่ว่ามีตีน้อยดักอยู่ด้านขวาครับสเปย์ตัวไกลแล้วไอ้ตัวนัดตัดไอ้ฟูเจจูเอน็อกไปแล้วเป็นไอ้ไมเชสจบอันดับที่5หายไปภายในเวลาไม่ถึง7วินาทีครับผม
ชาร์เปอร์2 R4 นะครับผม FW2 ครับผมต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายครับ 2 ผู้เล่นที่ออกไปตายขอบวงฮะ
ไม่งั้นได้ไฟ4นะตอนช่วงท้ายครับและโดนเคาะมาครับโมเรติก้าเลือดไม่เต็มทั้งคู่ครับกลับมาเล่นที่เสาไฟฟ้าก่อนแล้วระเบิดของคิมซีวะตัดได้ก่อน1ครับผมโอลิมปัส4-1ครับผม
ใช่ครับ ปั๊มยา
โอ้ไม่น่าไหวครับ
ใช่ครับโอ้แบบนี้อย่างที่บอกครับกำหมัดแน่นอนนะแล้วสุดท้ายไม่ไหวครับเจอโมโลตอฟไล่ที่ไปชาร์เปอร์สปอร์ตครับ
มาดูตรงนี้ FW กับ MI เชกำลังจะมีปัญหาโอลิมปัสควักเนตมาแกะสลักได้4วิแล้วปามาเอ็กคูเซียไม่เห็นสเปซฟรีเก็บ1ก่อนนะผมแล้วเก็บออกจากเกมไปโดนสวนเข้ามาจังหวะนี้หลบมาก่อนครับโอลิมปัส
เฮ้ย
49 HP
โอ้ไม่เห็นเฉยเลยฮะมุมนี้
ชาร์เปอร์พุ่งเข้าหาปีกาโดหรือเปล่าคูณ3 ของธนวัฒน์กดใส่จูนิโอเฮช็อตไปครับผมโอ้มีปัญหาเลยครับเอ็มไอเชแล้วเต้ลงจากรถมาชาร์เปอร์กำลังจะมีเหมือนกันแต่ว่าเต้มีแค่คนเดียวมุมนี้ไม่สวยครับเต้
โอ้ย
rotate มาด้านขวาโดนเคาะมาแม้ตัวนั้นแล้วโดนสเปรย์มาจากคิมซีวาแล้วเคาะมาน็อกดาวน์จูนิโอโดนเก็บโดยเจมส์ครับ มุมนี้เจอรับมาจากซาวิสเปนแล้วชาร์จติดหัวไปหนึ่งครับผมสวิตเหลือคนเดียวแล้วเช็คซิ่งน็อกไปก่อนโตเกียวตอนนี้นะโมตอเผามา2นะเช็คน็อกไปอีกหนึ่งคนโนด้าเคาะมาแล้วได้คิวกับสวิตเหลือคนเดียวโตเกียวไซเกอร์ครับผมแล้วสุดท้ายโนด้าเกือบน็อกดาวน์โดนยิงเคาะมาจากไกลๆครับผมแต่โมเมนต์ค่อยๆสนีมาดักแมนได้ยินไหมดักแมนได้ยินไหมแล้วเปิดฟอร์ยิงมาครึ่งหลอดทอมโนย่าโมโลทอปเผาโลห้าน็อกครั้งที่2แล้วสเปย์คูณ3เก็บเป็น
เอา
double knock ครับผมเป็นโมโลทอปแต่ว่าดักแมนไม่โดนกดจากล็อกกี้จีแล้วฮอนโบย่าเก็บ triple kill ล็อกกี้จิมโดนมาสเปย์ฟรีเจเยอร์เรียบร้อยผมล็อกกี้จิมเก็บ1แล้วโดนซ้ำออกจากเกมเป็น2 kill ของเพอร์เวอร์มูดถึงด้านหนึ่งแจงรอบยาวเซนซีน้องดาวเจมซ่าโดนแจงกูรอบอีกหนึ่งคนเป็น double knock ของแจงกูรอบขยับมาสวิตซี่ยังไงเจมซ่าโดนล้าช็อตมาจากโคแนซี่และสเปย์ล่างมากระสุนหมดไปก่อนหลบมาทันสุดท้ายสวิตซี่หลบมามุมนี้นอนก่อนเลยครับในวงประมาณ 70% โล่งหมดเลยครับ
ใช่ครับอุ้ยธนวัฒน์กดไปฮะตรงนี้จัดโมเมนต์เกือบมงครับผม
อุ้ย
นี่ไงธนวัฒน์จัดให้อีกหนึ่งหัวครับเป็นล็อกกี้จิมฮะ
มุมนี้ธนวัฒน์ไล่แล้วฮะไล่3ไล่3แฟดนอนอยู่แล้วสเปล่าคืนได้ไหมแล้วดาเมจติดไปกระสุนหมดไปแล้วตองเคตัดน้องไม้ทีได้ อุ้ยแล้ว reload ขึ้นมาไม่น่าไหวตัวทำได้ดีครับผมตอนนี้แฟดต้องชมเลยครับ AG จอนกับ DMG 3-2ก็ติดหัวไป1สเปฟรีจากนูรินเก็บได้ DMG ไม่รอดเดเทดปิดอามูรี่ออกจากเกมในอันดับที่10 MSC ช้าชาร์เปอร์สวนเข้ามามุมนี้แมกนัสน็อกไปก่อนซิกแซกกำลังจะน็อกปิดมุมมาโยชิออกมาปาดซิกแซกได้แต่ว่าคิมดิวะได้โรเตเจอาร์สุดท้ายชาร์เปอร์เหลือผู้เล่นแค่คนเดียวเลยครับ
ใช่ครับผมโอ้กลายเป็นว่า3คนนี้ตั้งโซนอยู่เลยฮะ MSC โอเคครับหมุนมาแล้วฮะ
โดนเข้าหัวมากำลังจะน็อกดาวน์ริวซบหลบมาตองเคเปิดแอมยูมาเปิดหัวริวซบไปแล้วขอเก็บงานก็ไม่ไหวครับผมเป็นเมจิกอีสปอร์ต6
อุ๊ย
kill ครับ
เกมที่แล้วนี่โชว์ฟอร์ไปเกี่ยวชาร์เปอร์ได้นะครับผมแล้วรอบนี้เนี่ยไปส่งสวิตช์ลงไปนอนก่อนครับโอ้ไฟยังไม่แข็งด้วยฮะตรงนี้แล้วยังไงครับโลซิเต็ดเก็บสวิตช์ไปก่อนครับเจมเหลือ9เท่านั้นต้องดึงยาขึ้นมาก่อนฮะ
ดีเคชิดมาสายนี้เจมโดนแฟดกระโดนแกนเน่และดีเคเปิดหัวแจงกูรอฟแจงกูรอฟเอาไอซีเบนลงไปนอนแล้วมุมนี้เจมโดนปาดหลังมาครับผมโรเจอาร์เจเยอร์เก็บโรเจอาร์แล้ว1-1
ครับผม
1-1เจเยอร์ทำได้ดีกว่าปิด MSC จบ15แอตแทคดาว
จนได้ครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงอุ้ยเด้งสูงครับและเดินต่อมาเลยฮะแง้มรอเราเห็นแล้วแบบนี้สเปรย์ไปอุ้ยโดนสวนมาเหมือนกันครับผมจูริโอฮะอีก2คนจะเข้ามาเทรดได้ไหมได้ครับผมยังไม่เสียจูริโอครับแต่ได้ไปต่อให้ไมเทสโอเคส่งน้องเราไปก่อนครับไปเจเยอร์ฮะ7นาทีเหลือ35 alive เท่านั้นครับ
เห็นแล้วครับแอมยูมาขอใส่แจนกูลอฟจุกหลบไปอุ้ย แม่เข้าหัวหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้ครับเหลือ3น็อกไปเนี่ยเทรดไม่ได้ครับแฟดอยู่ไกลเกินไปแล้วไอ้ไมเชยิงกดแวนโอติก้าน็อกดาวน์เฉยเลยแวนโอติก้า
ลีออนคิวจะเทรดได้ไหมฮะ
ปั๊มเดินไม่ทันนะแฟด
อุ้ย ใช่ครับ
ปั๊มเดินไม่ทันปูชิวโดนเคาะมาน็อกไหมปูชิวขาดเม็ดเดียวแล้วชาร์เปอร์หลุดตะโขบมาเรียบร้อยตีน้อยเก็บปูชิวได้เหลือนูรินคนเดียวครับผม
แบบนี้เรียบร้อยครับ แล้วตรงนี้
นูรินอุ้ย
นูรีเหลือ3
และนอนเนียนแบบนี้ลูซี่จ๊อบแจ๊บออกมาหลังแต่คอนโบย่าเล่นกับสโมกจ๊อบแจ๊บเล่นซ่อนแอบอยู่ซ่อนแอบแล้วเห็นไม้จูริโอไหลไปแล้วตรงนี้เรียบร้อยเอ็มไอเทสจบอันดับที่5ครับผม
ทางด้านของจ๊อบแจ๊บมาแจมนั่นเองลิลิกับโอมครับผมไปได้สุรบีกับจ๊อบแจ๊บมาสุรบีกับโอ้โหเรียบร้อยเลยลูซิดิฟจบที่3ไปโดยต่อสมพงษ์นั่นเองครับผมและดูว่าสเปย์มาตรงนี้ครับผมเนี่ยไปสนใจในภารกิจเกินไปครับเหลือคนเดียวแล้วเป็นต่อสมพงษ์นั่นเองครับผมโอ้โห5
เฮ้ย ต่อสมง
คิวฮะ
เอาแล้วทูเกซี่ครับผมหลังจากไหลเข้าไปกลางวงมาปะทะกับอิลูมิเนตและทำได้ดีกว่าในช่วงแรกครับผมคนแรกออกไปแล้วอิลูโอ้เพิ่งทักอยู่แมนแบบแล้วดีเอ็มจีตัดในล้อเกมไปเหลือ2คนครับอิลูมิเนตมังสีโส
ครับ
เรียบร้อยครับเล่นซีนสวน DMG กลับมาได้1แต่จะคุมไม้ทูเกซี่พีครออยู่แล้วเรียบร้อยครับผมอิลูมิเนตจบ15ครับผม
นี่ไง แล้วแฟกครับผมนี่ครับไปได้โยชิมิบุรีครับผมแล้วตกรถไปเลยฮะ
โอ้เพิ่งทักอยู่แล้วดิ
โอ้ดิฟมาอุ้ยแล้วยังไงครับผมโอ้โหคิดว่าฟาสครับตรงนี้
ฟคิง 2 3ปาไปย้อยจะยิงมาตรงน้ำแต่ว่าไปเด้งรถด้านนอกแล้วสุดท้ายปาอีกลูกเด้งเข้าเร็วโซฟครับผมแต่คาห้องโอ้ยไม่เข้าเอาเข้าฮะโอ้ตก้ใจ
เอ้าโอ
ขึ้นรถแบบนี้อันตรายมากๆคูณ3สเปรย์ของอโลฮานี่แหละฮะผมบอกเลยว่านี่คือ
อุ้ย
ช็อตหากินของเขาเลยครับอโลฮาระยะไม่ถึง50 เมตรนะครับ
ไลซิ่งสตาร์ของจริงครับผม
แต่ถ้ามาชน4สปาร์เกอร์จะทำได้แต่ว่าฉีกมาแบบนี้ไปโดนเดเทนรับแน่ถ้าไปเลือกบ้านกลางวงชนเลยครับผมดักแมนเก็บไม้ซีดักแมนโดนเปอร์เซ็นต์ขอมาแล้วเต้ครับผมตัดเอ็กคูเซียได้ชนครับนูรินอีกหนึ่งน้อยกับจัดโมเมนต์ตองเคโดนสแปมดาเมจมาตองเข้าและบอลเซนไหลออกน้ำเนียนๆโดนยิงหลังไป46ครับผม
อุ้ย
HP ที่เหลืออยู่ผีสายมาเบอร์ลิวมุมนี้จุกมาแล้วแอนยูมาทำดีกว่าเพราะว่าวูจบอันดับ5เหลือ4ทีม
ดูฮะ
แหมขอเก็บงาน
แล้วกดอยู่ครับผมนี่ฮะเก็บแอมยูมาไปครับ
คิวซิลได้ครับ Signature Gaming
ครับผมเหลือคนเดียวฮะโอ้
และดูฮะ 4-2ระเบิดมาอีกหนึ่งทีไบเน็ตไม่ถึงอีกหนึ่งลูกคูณ3ตั้งตะขบมานูรินสเปรย์ผ่านสโมกเกือบหายครับผมและหายโดยปูชิวแฟดโดนสวนมาสุดท้าย3-1ไม่ยากครับผมเพราะว่า
และเก็บไปครับเดย์เทรดเกมมิ่งครับผม
แต่เอาดาวก็มีความมั่นใจหุ่นโดดลงมาเสียเลือดฟรีแล้วบานาน่าวันเปิดอูซี่ใส่เจมเฟิร์สบัตรนาทีที่1 20 วินาทีเลยครับ
โอ้โหเพิ่งจะเปิดเกมมาครับตรงนี้ก็โดนไป1คนแล้วสำหรับ Attack All Around ครับเสียหายแน่นอนแบบนี้ครับ
โอ้แล้ววงไปขวา MIT ได้เลือกพื้นที่ก่อนรวมไปถึงชาร์เปอร์อีสปอร์ตหลายเครื่องบินไม่มีใครไปแล้ววิทเปิดได้1เปิดได้ 2โอ้โห
โอ้โห
จัดว่าเข้ามาเทรดกันและพี่ไฟรอฮะเป็น double kill เลยครับต้องเก็บเสียงเดินครับแล้วออกมาแบบนี้หลังแตกหรือเปล่าเขาเป็นปืน
อุ้ย
ASR แล้วเข้ามากดให้ครับผม S2K หรือว่าไซก้าและตรงนี้เรียบร้อยใจงูรอปิด
โอ้โห
FW เกมนี้ว่ามันจะยากขนาดนี้เลยเหรอแล้วโดนเคาะมาจากเนรอสบรรจงเคาะมายังไม่โดนดีแซกไหลรถมาไม่ตรงนั้นติดหัวไปหนึ่งนัดแล้วเป็นตองเคตัดไม่ตรงนั้นลงจากรถแล้วเก็บออกจากเกมโดยเช็คซิ่งคิวซิลมาได้ครับเอาเลยครับจะมีไฟใหญ่เกิดขึ้นแล้วในหลุมนี้แฟดแดงมา1ลูก2ลูก2ลูกไม่โดนแล้วปั๊มเลือดขึ้นมาได้ในล้อตุรบีดันกลับมาตรงนี้สเปรย์หายไป1เทกัน1เหมือนกันตุรบีน้องลงไป
โอ้โห อุ้ย
เอาเลยท่านผู้ชมครับเมจิกฉีกมาแอมยูมาทำอะไรไม่ได้ในล้อสวนหายตองเคได้มาอีกหนึ่งคนนะผมตองเคโดนหลังเป็นตีน้อยพีพีทีระเบิดของแอมยูมาคุณอาร์ตครับผม
เอา ลูกนี้ไฟเผามาครับแต่สวิตตี้ไม่มี damage แล้วโดนเคาะเรียบร้อยครับตีน้อยได้ไปจบอันดับที่11ครับเมจิกอีสปอร์ต
มาน่าจะถึง10แล้วฮะ
ครับผมแล้วนอได้ยังต้องชุบเพื่อนอยู่นะตรงนี้ระเบิดกิ้งไปแต่ว่าเขาอยู่ในห้องน้ำครับตรงนี้ยังรอดไปได้ครับ
อีกลูกมาครับผมให้หูอื้อกันหน่อยอีกลูกเป็นโมโลทอฟไม่ถึงครับผมออกมาข้างนอกครับผมด้านขวาพีออกมาเรียบร้อยเราสตอเร่จะใส่โนวาด้าและแถมคนแท็กซี่ไปจากบอสเซนครับผมเหลือคนเดียวครับบุรีรัมย์เบเนตี้หนีไปแล้วครับเขากลับมาแล้วครับ
ไม่ถึงครับ โอ้โห
SR ของลอสซานโตสหยอดเนตมาแม่ติดหินซ้ายครับผมบอสเซนครับผมและโดน flashbang มาลูกหนึ่งหยอด flashbang คืนมาโมโลทอฟเผาหินต้องถอยมาเล่นเนตลูกนี้ถึงด้วยครับผมแต่โมโลทอฟไม่ถึงและดูว่าเรียบร้อยชาปนกิจบอสเซนไหลเป็นไฟครับโอ้โห
โอ้โห แม่
จัดโมเมนต์โดน flashbang ลูกแรกลูกสองซ้ายมาครับผมขวาเห็นแล้วสเปซฟรีได้ไหมลอสโตนนอนนิ่งบูโซนบีบก้นมาแล้วบีบก้นมาแล้วขึ้นมาสเปซแล้วเป็นเลนเจอร์เอ็กเก็บลอสซันโตได้สวนกลับมาไม่ไหวและเจเก็บ
โอ้โห
double knock ใส่เพิ่มมูลและเลียวซบน็อกบูโซนไปเหลือล็อกกี้จิมถอยมาปั๊มเลือดได้โผล่ขวามาเห็นหัวไฟดอก2-1เป็นเด็ดเดินขึ้นมา trade เดินขึ้นมา trade แล้วสเปซมาเจ็บหนักมาสุดท้ายไม่ไหวเป็นเด็ดส่งเพิ่มมูลจบอันดับที่5 เอาเลยครับ
โอ้โห โอ้ยแล้ว
อู้แล้วเจอเอ็กส่งจูนิโอลงไปน็อกดาวน์ขอต่อแต่โดนขอมาจากด้านปู่ชิวครับผมมาช่วย
เรียบ เอา
MITS ไว้ปู่ชิวเรียบร้อยครับผมฮอนโบย่ามาลาดช็อตได้ท่านผู้ชม 10 บวก
โอ้โห
10 บวกคิวซิล10 บวกฮะ
อุตส่าห์ช่วยได้แท้นะตรงนี้มาแย่งปู่ชิวไปได้ครับโอ้โหตรงนี้เอาแล้วเรียบร้อยครับไปปิดทางด้านของปู่ชิวครับเอ็กคูลูเตียแล้วลีออนครับไปได้จูริโอ โอ้โห
2-2 2-2ครับคุณอาร์ตท่านผู้ชมครับตอนนี้โตเกียว1-1ครับผมว่าโตเกียวใช่ไหม
2-1 2-1 ครับ
2-1ครับขออภัยครับผม
อุ้ยแต่ว่าเหมือนจะชุบกันขึ้นมาได้ครับแต่แบบนี้โตกิโอจะล้อมแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห
โตเกียวสไตรเกอร์ครับผม16 kill